สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพักผ่อน ที่เชียงใหม่ นี่ค่ะ ของของเรา จะไปเป่าลูกโป่ง ไม่รู้ว่าที่พักมีที่สูดลูกโป่งหรือเปล่านะคะ แต่ว่า คุณนัทของเรา จะเป่าลูกโป่ง ให้ค่ะ โดยปากเปล่า
นี่ก็จะเป็นทริปยาวใน2 ปีแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้เดินทางกันแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโควิดเดินทางกันเลยค่ะ
ไม่น่ามาดู
ไปเลย นี่ค่ะภูเขา ภูเขาเป็นแบบนี้เหรอมาม่า
เขาหิมะ ใช่
สวย
ภาพสวย
มาดูเต้
ว้าว อุ้ย
ว้าว นี่นะคะภูเขาลูกทั้งหมด ทั้งหมดเลย โห เหมือนเป็นถ้ำเลยค่ะ เราจะเข้าอุโมงค์กันนะคะ ตอนนี้เราถึงอุตรดิตถ์แล้ว เข้าอุโมงค์ ไปเลยค่ะ เข้าเลย โอ้ย มีลายด้วย เมื่อกี้เราฉี่นะคะ แล้วเราก็ ขับรถต่อ ต้องขับรถไปถึง1 ทุ่มเลยค่ะ เห็นภูเขาเยอะมาก สวยมาก ของจริงสวยกว่าอีกนะคะเนี่ย หนูชอบหน้าฝนแล้วแหละ ไม่ชอบหน้าหนาวแล้ว
หน้าฝนจะมองสวย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระจกช่างไม่สะอาดเลย
ใช่
ไม่ได้ล้างรถไม่ได้ล้าง
ถ่ายรูปใช่ไหม
ช่วยเหลือตัวเองลูกป้าหิว
หิวมาก
กินเลยลุย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ติดลิฟต์เลยค่ะ มีแอลกอฮอล์ นี่ค่ะ เตียงของเราเป็นแยกนะคะอันนี้ สวยไหมคะ ไม่มีอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้คือเงาค่ะ นี่ดิฉัน เป็นเด็ก นี่คือ เก้าอี้โต๊ะโซฟา
อุ้ยมีระเบียง
เป็นห้องแยกมามา
ใช่อาบน้ำห้องแยก
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อที่พวกตาก3 อันพอดีเป๊ะอะไรเนี่ย วิวคัม ใช่ปะ
แน่นอนนะคะที่นี่
ไม่มีอีกห้องนึงนะคะอันนี้
ได้วิวอะไร
นอกหน้าต่างมีอะไร ไม่มีอะไรแค่เป็นวิว
ฝั่งนู้นเป็นวิวถนน
นี่คือ
อุ้ยมีระเบียง
เฮ้ยจริงปะ เฮ้ยมาม่าดูด้วยว้าวมาม่า
ลม จ๋า
ดูสิ
ดีมากเลยจ้าระวังฝนสาดนะคะ
ฝนตกนะคะตอนนี้เห็นไหมคะ โอเค อันนี้โคมไฟกระติ้งติ้งติ้งนะคะ เป็นแก้ว
มีอะไรบ้างคะ
เผื่อใครจะเย็บผ้านะคะ
<laughs> เนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเป็นประดับไว้เฉยๆ อ่าสวยเนาะ
สวยอ่ะ
อืมชอบไหมคะ
เป็นเทน
เป็นเทรน
อันนี้รองเท้าแตะ
ก็จะเป็นสไตล์ห้องแบบ บูติกจริงๆนะคะก็คือ ผสมผสาน ความสมัยใหม่ในล้านนาเนาะในกระจกนะ
ใช่คนนี้หรือเปล่า นี่กระเป๋าเรา แกะกระเป๋ากันมามา
ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ก็เป็นที่พักที่ติด ริมถนนเลย โอ้เมื่อเช้ามีหมอก เยอะนะคะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว
สวยมาก สวยมากเลย
หมอกมันเริ่มลดลงแล้วอะค่ะ
ดู ใช่ไปเลย สวยเยอะๆ นี่เชียงใหม่สวยมากเมื่อกี้มีหมอกเยอะ นี่หมอกมาเยอะค่ะที่สุด นี้ เราจะไปซื้ออาหารเช้าของเรา ขอได้ไหม
เอาซอสหนึ่งน้ำปลาหนึ่ง นี่ได้อาหารเช้าแล้ว
อาหารเช้าของเรา
สวนสวยดูสิ อากาศดีไหม
อากาศดีมาก
อากาศดีกว่าบ้านเรา
ตอนนี้เราจะไปวัด 10 โลค่ะ ประมาณ 10 โล
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปที่วัดพระธาตุดอยคำเพราะว่าบนไว้ค่ะ ก็เลยจะไปแก้บนโอเคเดี๋ยวเราไปกันค่ะ วันนี้เห็นภูเขาแบบว่าสวยมากเลยมีหมอก
สวยมากมีหมอก
มีหมอกแบบ ละเลื่ออยู่บนยอดภูเขา
ใช่แล้วก็ ไปถึงที่พักที่สองนะคะ จะกระโดดลงน้ำทันทีแล้วพ่อของเรานักเป่าห่วงยางก็จะเป่าทันทีนะคะ ฟันหลอกำลังจะหลุดนะคะ
เล่นๆ <laughs> แต่วันนี้เราจะเล่นๆในเมืองกัน แล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยอะไรก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักนะคะ
นี่พระธาตุดอยคำ ไม่ใช่
ในคืนที่2วันนี้เราคืนแรกเรานอนกันที่ฮอมบูติกนะคะ เป็นที่พักในเมืองเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นแม่ริมเนาะ โอเค
มีหมอกนะคะ ฝุ่นบนรถหรือว่าน้ำบนรถของเราเหมือนหิมะตกเลยค่ะ ถ้าถ่ายดูแล้ว น้ำของเราเหมือนหิมะเลยค่ะ ด้วยตาเปล่าสวยกว่านี้อีกค่ะ ลองมาดูเลยนะคะ สวยมาก อันนี้ภาพมันไม่ค่อยชัด กระจกไม่ค่อยดีค่ะ เป็นไปได้ไหม หมอกเยอะมากมาดูสิ เห็นทั้งเมืองอ่ะ สวยมากเขาหลังมาอีกได้ไหมเนี่ย
อ๋อมีทางเดินมา
ขึ้นไปดูดิ
ร้านสวย ตกแต่งใหม่หมดเลย สุดยอดเขาทุบ แล้วก็นั่นใหม่หมดเลยมีพื้นเดิม
กาแฟดี
กาแฟดีกาแฟนอกมันเป็นเม็ดนอกอะ
ชื่อร้านโทเมโต้
อร่อยไหมลูก
เด็ก เด็กกลัวแย่งกินคนเดียวอ่ะ
น้ำในรถไง ยังไม่อิ่มหรอเมื่อเช้า
ตอนนี้ก็มาซื้อโดนัทเจ้าอร่อยค่ะ ชื่อร้านชีวาชาวีค่ะ เราจะเข้าไปดูกัน เปิดหรือยัง ขนมนี่ไง ยังไม่เปิดเหรอ เปิดหรือยัง
ยังไม่เปิด เรากำลังจะไปสวนเสือค่ะ เพราะว่าเราไม่ไปช้างแล้ว เพราะว่าเราเคยเห็นช้างแล้ว ก็เลยไปสวนเสือแทน
ครับผมเรามีเสือขาว white tiger มี
อืม
snow white tiger ก็มี
อืม
Snow กับ White มันต่างกัน
Snow white tiger นี่คือเสือขาวไม่มีลายมีประมาณ30ตัวของโลกถ้า
อ๋อ
white tiger นี่ที่นี่มีประมาณ10
อืม
ก็จะมีลายลายด้วยใช่ไหม
ตัว ครับผมใช่ครับ แล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีกิจกรรมให้อาหารเสือเป็น snack ชิ้นเล็กๆนะครับมีให้เด็กๆให้อาหารเสือก็มีอยู่ด้านในนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้ชื่อน้องบ๊วย เป็นพี่น้องกันเมื่ออายุ tiger เห็นไหมครับ snow white tiger ถ้าสมมติเขาอยู่เมืองหนาวขนเขาจะยาวกว่านี้อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น white tiger White tiger นี่เป็นเสือขาวที่เห็นว่านะครับตาของเขาจะออกสีน้ำเงินสีฟ้านะครับนักท่องเที่ยวของเราได้หมดเลย
คือเป็นเสือที่เลี้ยงมาจนเชื่อง
ครับผมใช่ครับเลี้ยงมาจนเชื่องเพราะว่าเขาเกิดที่นี่นะครับเราคลุกคลีกับเขาตั้งแต่เล็กจนโตมานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยลูกค้านะครับเข้าไปเนี่ยต่อคิวกันยาวเลยนะครับ เพราะว่าฐานของเราคือต่างชาติ 99%เมื่อก่อนราคา1,300เหลือ300นะตัวหนึ่งนะครับ
อืมโอ้ใหญ่มาก
นะครับ
น่ารักจัง
อ๋อนี่ครับ เนี่ยนะมอน
เหมือนผีเสื้อกลางคืน
ที่เจอกลางคืนอยู่นี่เหรอ กลัวเหรอ
ใช่มันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ย
ผมเขียนเลยครับ วางหลับเพราะว่าเสือพวกนี้เขาจะหลับประมาณ 16-18 ชั่วโมงต่อวันนะครับ
อ๋อ
เขาจะหลับเหมือนว่า นี่คือเขาอ้อนนะครับเขาอ้อน
เขาฮ้อน ร้อนเขาร้อน
ทักทายเขาบื้อคือเขาสบายใจเขาอ้อนนะครับเสียงที่ทักทายคำว่าบื้อเนี่ยเป็นภาษาเสือที่เราซักทายกัน
อืม อ๋อ
อ๋อ
ภาษาทักทาย
อันนี้ยาวกว่านี้อีกเท่าตัวหนึ่งมันมีทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวแซมนะลงมา ไม่สนใจเลยนะลุกมา
นั่งอึนมากเลย นอนอึนมากเลยอ่ะ
นี่ลุกมา มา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 
อืม
นี่ครับบื้อนี่คือเขาเสียงแสดงความเป็นมิตรซึ่งกันและกัน
อืม
ถ้าเป็นชีต้าจะออกเสียงเพอเหมือนแมวที่ลำคอ นะครับ
ลายตัวเนี้ยครับวาวี
อันนี้คือโกลเด้นแท็บบี้เป็นเสือสีทองพันธุ์ที่หายากมีประมาณ
อ๋อ
50ตัวของโลก ลายของเขาจะ
ลายมันแบบว่า
อืม
อ่อนนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยขนเขาจะสั้นกว่าเสือเห็นสังเกตไหมครับมาดูฝั่งนี้ครับเชิญเลยครับ
อ่าฮะ อ๋อนี่
สีทอง
เข้มปัดเลยอ่ะ
เข้มปัดเป็นพ่อไง
นี่คือเขาเสียงเขาตอบรับนะครับ
อ๋อ โอ้เลียด้วยว่ะ
อื ม
เห็นไหมน่ารัก
เอาพาไปยืนถ่ายรูปไหม
โอ้ตาเขาสวยมากเลยอ่ะ
ยืนถ่ายรูปไหมครับสวยไหมครับขนเขานี่เนียนมากใช่
ยืนถ่ายรูปไหมลูก
อ๋อ
ยืนถ่ายรูปไหมครับ
โอ้ว้าว
เห็นฟันไหมครับ พี่น้อง rabbit นะ
แรบบิท
rabbit ตัวนู้นเป็นพ่อพันธุ์ที่แช่น้ำครับเสือขาว
อ๋อื
อ ม
พวกเสือขาวพวกนั้นหน้าตาของเราจะออกสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียวเลยนะครับ
เหรอคะ
เป็นเสือขาว
เออไม่ได้สังเกตตามัน
เนี่ยง่วงแล้วง่วงแล้ว มาตรงนี้เลยครับ
ปัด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 
นั่นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสือขาวนอนอยู่นู่น
ถ่ายรูป
นอนดีกว่า
หลับอย่างเดียวเราอ่ะ
นอนดีกว่า
นอนเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเสือมาตุ๊กตา
อืมหันละ
เห็นไหมครับ
อ
อ๋อให้นอน
ื ม
ไม่ใช่เงินล้าน ไม่ใช่แม่พันธุ์เสือขาวนะครับเนี่ยจากแคนาดามาปี import มาปี58
ทำไม ลายมันข้างๆมันแบบบางๆครับ
บางตัวมาจะเป็นแบบนี้ครับ
เป็นผลัดขนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ครับตัวนี้ ลายน้อยลายครับ
อ๋อ
เออ
น้อยเงินล้านนี่แต่ละตัวลายเขาจะไม่เหมือนกันลักษณะหน้าตา
อือฮะ
ลายไม่เหมือนกันเลยนะ
นี่ลายเหมือนแบบม้าลายอ่ะ
เห็นไหมครับป้าบอกว่า8 เดือน โตกว่ากะเพรา7 ขวบอีกนะ
<laughs> จะชอบเล่นน้ำ
โหน้ำใสจัง
เมื่อกี้โดดน้ำเล่นอยู่
เล่นไหมไปเล่นไหมไปเล่นไหม
โห ไม่เล่นหรอก
ไปเล่นกับเสือ
เล่นกับเสือไหม
ว่ายน้ำกับเสือนะครับ
มันยังมีโรงแรมหมาขนนั่นทัน
<laughs>
มีโรงแรมเสือ
ไม่มีโรงแรมเสือนี่ไงโรงแรมเสือ
อันนี้คือโรงแรมเสือ
อ๋อเล่นตะกร้อด้วย
อืม อันนี้คือเสือที่สตาฟไว้นะ
ไปอยู่ศาลาบ้างได้ยินไหม
นี่
คะ
อันนี้คือเสือจริงที่ตายแล้ว แล้วเขาสตาร์ฟมันไว้
เจมส์จีได้ยินไหมเจมส์จี
ให้มันแข็ง
มีตีจริงหรือปลอม
ตัวจริงค่ะ
จริงแต่ว่าไม่มีชีวิต
ตายไปแล้ว
เข้าไปดูได้
เจ้าขอไก่ชิ้นหนึ่ง
ปลาก็เข้าไปกับลูก
ชีต้า
อ่ะ
ขอไก่ชีต้าชิ้นหนึ่ง
หันมาถ่ายรูป
ไปให้จ๊อบเลยนะ จ๊อบอยู่กับเจม
หันมาอันนี้คือขนมันจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับหนังจริงหนวดจริงครับอย่างอื่นนี้ทำขึ้นมา แบบหมด
ขนมาจริงๆ
ขนจริงหนวดจริง
มีจริงเหรอ ตาจริงไหม
ตาไม่จริงดิตาต้องทำ
ไม่ค่ะปกติค่ะ
พื้นบ้านค่ะ
อืมคือว่า แต่ถ้าพื้นบ้านจริงๆที่ต้องไปกินเมื่อคืน
คือว่าเราจะเข้าที่พักเร็วนะคะ แล้วเขายังทำความสะอาดอะไรไม่เสร็จเนาะ เราก็เลยต้องมาหาที่นั่งเล่นใกล้ๆที่พักก็คือเราจะมากันที่ ริมนาราคาเฟ่นะคะ จริงๆเราก็กิน กาแฟกันมาแล้วเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะไปไหน แต่รถเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อว่า เริ่มมีนักท่องเที่ยวมากันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านเขาน่านั่งยังไงนะคะ ไปดูกันนะคะ
ไปดูกันครับ
นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไป บรรยากาศดีมาก อ๋อ เห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรเลยอะ
มีมดดำด้วย เราจะรับน้ำหนักไหวไหม ต้นไม้ไง นี่นะคะห้องของเราทีวี อันนี้โซฟา นี้เตียง และอันนี้เตียงสองค่ะ และนี่ที่ดีที่สุดสระว่ายน้ำ
นี่ค่ะคือห้องของเราในวันนี้
ลูกเลยพี่เลย ประโยคเดียว
<laughs> อยู่แบบว่าใกล้ชิด ออกไปเปิดกระจกแล้วก็กระโดดลงน้ำเลย
ประโยคเดียว
โอ้อันนี้ชักโครก
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ นี่นะคะก็จะมีอ่าง แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ห้อง ถ่าย แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ห้องอาบน้ำ ก็โอเคเนาะ โอเค เพิ่งเคยมานอนนะคะ ที่นี่ จะใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดลงสระแล้วค่ะ แม้ว่าจะร้อนเด็กก็ไม่ย่อท้อนะคะ
บัวยังครับ
บ่ยั่น แต่หัวผู้ใหญ่ยั่นค่ะ
มาเล่นไหม
เล่นค่ะ
เอ้ยเราแต่งตัวมาแล้วเนี่ย
เย้ อันนี้ใช้ไม่ได้มันจมค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
มันจะมานั่งยังไงมานั่งให้ดูหน่อย <laughs> ป้าอยากเห็น แค่ลงไปก็จมแล้วเนี่ย
หลอกเราแท้ๆ
เอามานั่งให้ดูหน่อยเร็วป้าจะถ่ายรูปให้
นี้เราจะไป กินข้าวเย็น นะคะ
เรามาหาอะไรทานกันตอนเย็นนะคะ เนื่องจากตรงที่พักเรานี้ ไม่รู้จะทานอะไร เพราะว่าทำไมแบบ ร้านปิดกัน5 โมงเย็นหมดเลยค่ะ ก็เลย ขับมาที่ตัวเมืองแม่ริมมาเรื่อยๆ ก็มาเจอที่ ครัวลุงป้อมเขาเปิดไฟอยู่ ก็เลย เข้ามากินนะคะ ก็จะเป็นสวนเนาะ บรรยากาศจะเป็นแบบสวนลุงป้อมใช่ไหม นี่เขาจะให้ เราเดิน ดูสวนเขาก่อนที่จะไปถึง โซนร้านอาหารของเขานะคะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับรีสอร์ทคูดาวกันนะคะ เมื่อกี้เล่นน้ำสระว่ายน้ำเหนื่อยมาก ไป
ก็เช้านี้นะคะ เราจะออกไปดูหมอกนะคะ แล้ว <laughs> วันนี้คือแดดมาแต่เมื่อคืนฝนตกเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเจอหมอกบ้างไหม ที่เล็งไว้คือจะไปดูที่แถวใกล้ๆม่อนแจ่มอะค่ะ จะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ในที่สุดเราก็ มาถึงที่ม่อนแจ่ม แต่ก็คือตกใจมาก ไม่ได้มานานมากที่พักเต็มไปหมดเลยค่ะ คือเนินเขาอะไรพวกนี้นะเต็มไปด้วยที่พักแบบ เยอะมากแทบจะไม่มีระยะห่างของที่พักเลย คืออยู่ติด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 กันหมดเลย
ไม่ใช่ของชั่วโมง
<sighs> ตอนนี้ กำลังเดินขึ้นไปที่ยิ่งยงสวนดอกไม้ เมื่อกี้เจอหมอกแล้วค่ะ เห็นหมอกข้างหลังไหม ก็ถือว่าพอมีให้ดูเนาะ <sighs> ออกกำลังกายแต่เช้าเลย
มองให้มองนะอุ้ม
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับ กันนะคะ
กลับที่พักกันค่ะ เพื่อไปกินข้าวเช้าแล้วก็ เล่นน้ำก่อนกลับบ้านค่ะ
ครับ ปิด
ทำไมทุกคนมีครัวซองอ่ะของน้าไม่มีอ่ะ
ดู กินข้าว เนี่ยแม่ง
อันนี้มาม่าต้องเคาะด้วยนะ
อือฮึ
ไม่ เปลี่ยนกับเธอหรอก
เดี๋ยวมาลินมาใกล้ดิ คืออยู่ โอ้ยอย่าลินมาใกล้ก่อน
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางนะคะ เราก็จะออกจากคูดาวรีสอร์ทนะคะ เพื่อกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ มาซื้อของฝากแล้วก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะมากันอีกเนาะ ถ้ากับเขาเป็นเด็กดีด้วย <laughs> ต้องตั้งใจ
ตอนนี้เราก็มากินข้าวที่ ร้าน กาแฟบ้านริมน้ำนะคะ ไม่น่าจะมีคนเยอะแต่ก็มีค่ะ